สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันเช่นเดิมนะพี่นะ98นะคะพี่ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่พบกันเช่นเดิมเลยสแกน QR Code ตรงนี้นะจ๊ะพี่ 062-617-2609 แล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะคะพี่98นะคะพี่ร้านนัดพระเครื่องชื่นชอบพระเครื่ององค์ไหนนะคะพี่สนใจพระเครื่ององค์ไหนทักสอบถามนัดได้เลยนะคะพี่พระเครื่องนะคะพี่มีให้พี่เลือกชมเช่าซื้อหานะคะพี่หลากหลายรายการนะคะมีทั้งพระบูชานะคะพี่พระเครื่ององค์เล็กๆน้อยๆนะคะพี่นัดก็มีนะ ขออภัยจ้ะพี่กรอบพระนัดก็มีนะคะพระเครื่องสวยๆนะคะพี่กดติดตามมาไว้นะคะฝากช่องทางการไลฟ์สดของนัดหน่อยนะคะไลฟ์สดนะคะพี่จะไลฟ์ทุกคืนนะคะพี่ประมาณ 2-3 ทุ่มหรือถ้าจะมาเร็วก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะพี่ภาพในการไลฟ์สดนะคะพี่อาจจะไม่ชัดเจนแบบเป็นคลิปแบบนี้นะคะพี่ขาถ้าเป็นคลิปแบบนี้จะชัดเจนนะคะพี่สนใจพระองค์ไหนสอบถามนัดมาได้นะคะถ้าพระยังอยู่นะคะปิดได้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะมาชมชิ้นแรกกันก่อนเป็นพระสิงห์ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่ขออนุญาตดูก่อนเป็นพระสิงห์หนึ่งจ้ะพี่สิงห์หนึ่งนะคะ เนื้อสำริดเขียวๆแบบนี้นะคะพี่ นี่จ้ะพี่ฐานรองนั่งขององค์พระนะจ๊ะจะมีช้างนะคะพี่หนึ่งตัวนะคะ1เชือกนะคะพี่2เชือกนะคะแล้วก็3เชือกด้วยกันใต้ฐานเป็นดินไทยนะคะพี่ขนาดสวยงามนะคะพี่ขนาดอยู่ที่5นิ้วความสูงไม่เกิน9นิ้วนะคะพี่สวยงามแบบนี้นะคะพี่พระพักตร์หวานฉ่ำเป็นพระสิงห์หนึ่งนะคะพี่เป็นของหายากเช่นกันนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชื่นชมองค์ขนาด5นิ้วนะคะพี่งานขึ้นบ้านใหม่นะคะพี่หรือว่ามอบเป็นของขวัญปีใหม่นะคะพี่ให้ญาติสนิทมิตรสหายผู้ใหญ่นะคะพี่สวยงามจ้ะพี่จ๋าองค์นี้นะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นดินไทยเก่าๆแบบนี้นะคะนี่จ้าสวยงามนะคะพี่ 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทนะจ๊ะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่รายการต่อมานะเป็นนี่จ้าพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ หลวงพ่อเงินนะคะพี่สวยสมบูรณ์ยิ้มหวานฉ่ำแบบนี้นะคะพี่ด้านหลังมีพศนะคะพี่เป็นปี15นะคะพี่หลวงพ่อเงินนะคะถ้าเป็นรูปหล่อองค์เล็กๆนะคะไม่ว่าองค์เล็กและองค์ใหญ่นะคะพี่ปี15นะคะผ่านพิธีใหญ่นะคะพี่ ในหลวงร9เททองนะคะพี่ผ่านพิธีใหญ่ในหลวงร9เททองนะถ้าเป็นรุ่นนี้นะพี่ search ดูใน Google ได้เลยใต้ฐานนะคะพี่จะมีแผ่นยันนะคะสีทองอร่ามแบบนี้เลยนะคะพี่ของเก่านะพี่นะต้องมีริ้วรอยตามกาลเวลานี่นะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่มีแผ่นยันสีทองแบบนี้นะคะพี่สำหรับหลวงพ่อเงินปี15นะคะพี่อยู่ที่ 1,800 บาทนะจ๊ะพี่นี่จ้าสวยงามนะคะพี่ สวยงามหน้าตักองค์พระนะคะพี่อยู่ที่นัดวัดให้หน้าตักองค์พระอยู่ที่4นิ้วนะจ๊ะพี่4นิ้วนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ ที่สมาธิหลวงพ่ออยู่ที่4นิ้วความสูงขององค์พระนะคะพี่ค่ะความสูงขององค์พระนะคะพี่อยู่ที่7นิ้วนะคะพี่7นิ้วนะคะพี่สวยงามเช่นกันค่ะแต่เป็นองค์พระสิงห์หนึ่งนะคะพี่จะอยู่ที่9นิ้วเลยนะจ๊ะพี่9นิ้วเกือบ10นิ้วเลยนะคะพี่ถ้าฐานบนอยู่ที่8นิ้วนะคะจ้ะพี่จ๋า พระสิงห์หนึ่งนะคะพี่ตรงนี้แปะทองมาสวยงามเลยพระผ่านการใช้งานมา 1,500สำหรับหลวงพ่อเงินนะคะพี่ 1,800นะคะพี่พระมีราคาแตกต่างกันนะคะพี่แล้วแต่การเหมาเข้านะคะพี่ต่อมานะคะโปรโมชั่นนะคะพี่องค์ละ600มาชมชิ้นแรกกันก่อน600องค์แรกนะคะพี่เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่มีกระหนกด้านข้างนะคะพี่เป็นเนื้อดำๆแบบนี้นะซุ้มกอมีกระหนกด้านข้างนะคะพี่สวยงามแบบนี้นะองค์ละ จ้ะพี่จ๋า600 บาทนะคะ ตามด้วยหลวงพ่อจงนะคะพี่หลวงพ่อจงนะคะวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ใต้ฐานมีคำเขียนบอกว่าเป็นหลวงพ่อจงแบบนี้นะคะ600เช่นกันค่ะพี่600เช่นกันต่อมาเป็นพระชัยนะคะพี่หาพระชัยนะคะพี่ นี่จ้ะเก่าๆสวยๆกันเลยจ้าพี่จ๋าพระชัยหรือพระยอดธงนะคะพี่หานี่ค่ะ600เช่นกันนะคะพี่จ้ะพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่รายการต่อมานะพระโปรโมชั่นองค์ละ600นะคะพี่ EP นี้มีน้อยหน่อยนะคะพี่มีน้อยนะจ๊ะพี่จ๋าต้องขออภัยนะจ๊ะพี่ จ้ะพี่มีน้อยมากเลยนะคะพอดีนะจัดพระมา น้อยนะจ๊ะพี่ต่อไปเราไปที่องค์ละ700ก่อนนะจ๊ะพี่ องค์ละ700นะจ๊ะพี่นี่จ้ะอันนี้เป็นเหรียญผ่าปากนะคะพี่หลวงปู่ทวดนะคะพี่เลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่ขาเหรียญเลื่อนนะคะพี่ปี08เป็นอันปากกานะคะเหรียญนี้อยู่ที่700 บาทนะจ๊ะ700 บาทนะจ๊ะ700นะจ๊ะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ด้านหลังเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะคะพี่ขานี่จ้ะ700 บาทนะจ๊ะ700 บาทนะคะต่อมานะคะพี่อันนี้ เป็นพ่อกั่นเช่นกันนะคะพี่แต่เป็นเนื้อลงยามาแบบนี้ค่ะลงยา3สีนะคะพี่2สีพี่มีสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะพี่เห็นเลือนลางแต่ก็สวยนะคะพี่นี่ค่ะ700 บาทนะคะพี่700 บาทนะต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ปี60นะคะพี่ โสธรปี60นะคะพี่ค่ะจะพี่700 บาทเช่นกันค่ะ700 บาทเช่นกันจ้ะต่อมานะคะพี่รายการต่อมานะจะเป็นนี่จ้ะพี่ อันนี้เป็น องค์หลวงพ่อโสธรนะคะพี่นี่จ้ะอันนี้เป็นสีเนื้อเงินนะคะพี่ค่ะเป็นสีเนื้อเงินนะคะ80 ปีกรมตำรวจนะคะพี่ สนใจทักสอบถามได้เลยนะคะ700 บาทจ้ะ700 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่รายการต่อมานะเป็นสีทองนะคะพี่หลวงพ่อโสธรเช่นกันนะคะพี่หลวงพ่อโสธรเช่นกันนะคะพี่ค่ะ700 บาทเช่นกันค่ะพี่700 บาทนะจ๊ะ700 บาทนะต่อมานะคะพี่ เป็น แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่ตะกรุดนะคะพี่มีรอยจานนะคะนี่ตะกรุดสวยๆเลยค่ะพี่ ถ้าจำไม่ผิดเป็นของอาจารย์เฮงนะคะพี่ตะกรุดนะคะพี่ดอกนี้นะจะพี่สวยๆมีรอยจานอักขระชัดเจนนะคะพี่นี่เจ้าของเดิมเขาเก็บอย่างดีเลยดอกนี้นะคะพี่700บาทนะคะ700บาทนะจ๊ะแล้วก็มีดอกเล็กแบบนี้ด้วยค่ะพี่ค่ะดอกเล็กแบบนี้ด้วยนะคะพี่จะใส่ปอกหรือใส่อะไรนะคะบอกได้เลยนะคะพี่700บาทเช่นกันนะคะพี่700บาทเช่นกันนะคะพี่ ต่อมานะคะพี่ขาในการต่อมานะ จะไปที่องค์ละ900นะจ๊ะพี่ แป๊บหนึ่งนะคะพระล่วงค่ะพี่ขาพระล่วง พระล่วงสนิมแดงนะคะพี่พระล่วงสนิมแดงนะคะพี่นี่ พระล่วงรางปืนสนิมแดงนะคะพี่ขานี่องค์นี้นะคะจ้ะพี่องค์นี้นะคะอยู่ที่700บาทจ้า700บาทนะจ๊ะ700บาท ต่อมานะคะพี่เราจะไปรายการละ900นะคะพี่ขารายการละ900มีเยอะมากเลยเริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยพี่องค์ท้าวเวสนะคะพี่องค์ท้าวเวสนะคะพี่ท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ นี่ค่ะใส่กรอบมานะคะพี่สวยงามจ้ะองค์ท้าวเวสองค์นี้สวยมากนะคะพี่นี่ สวยงามมากเลยจ้ะพี่จ๋าองค์ท้าวเวสนะคะ900บาทจ้ะพี่900บาทนะองค์ท้าวเวสนะต่อมานี่พี่เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะคะพี่เบี้ยแก้หลวงปู่บุญด้านหลังมีรอยจานอักขระชัดเจนเลยนะคะพี่อันนี้ขึ้นคอได้เลยไม่อายใครนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่อยู่ที่900บาทฝัดตลับ900บาทใส่ตลับมาสวยงามเลยนะคะพี่ใส่ตลับมาอย่างสวยงามเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตทานน้ำนะจ๊ะพี่900บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่รายการต่อมานะ เป็นนี่พี่องค์นี้ก็สวยเช่นกันหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่พิมพ์ขี้ตานะคะพี่นี่ ชัดเจนสวยงามเลยค่ะพี่พิมพ์ขี้ตานะคะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะพี่ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่900บาทเช่นกันนะคะพี่900บาทเช่นกันต่อมานะคะรายการต่อมานะคะพี่ เป็นนี่จ้าเหรียญอันปาก้านะคะพี่ปี21นะเป็นเหรียญหนุมานนะพี่นะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยอันปาก้าปี21เป็นเหรียญหนุมานนะคะพี่หนุมานนะคะพี่900เช่นกันจ้ะพี่จ๋า900เช่นกันนะคะพี่900บาทเช่นกัน รายการต่อมานะคะพี่ นี่จ้ะพี่ ผงสุพรรณนะคะพี่ผงสุพรรณนะคะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยใส่ตลับเดิมๆเลยนะคะพี่สำหรับผงสุพรรณนะคะ900บาทเช่นกันนะคะพี่900บาทเช่นกันนะคะ900บาทนะคะต่อมานะคะพี่รายการต่อมานะเป็นนี่จ้าพี่จ๋านี่จ้า พระกิ่งนะคะพี่ เป็นหล่อตันนะคะพี่แต่ใส่ตลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ค่ะ สวยงามนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยสำหรับพระกิ่งนะคะพี่ค่ะนี่หล่อตันนะใส่ตลับมาสวยงามมากเลย900 บาทจ้ะพี่900 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่รายการต่อมานะ พี่ชมดูนะอันนี้เป็นพ่อกวยนะพี่นะนี่พ่อกวยสวยพี่สวยมากเลยตรงนี้มีตะกรุดนะคะพี่แผ่นตะกรุดสีทองแบบนี้นะคะพี่ความชายจีวรนะ ด้านหลังนะพี่นะมีคำเขียนบอกนี่หลวงพ่อกวยนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่จ้ะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้มียันนะพี่นะนี่ให้พี่เห็นว่ามียันชัดเจนเลยหลวงพ่อกวยองค์นี้สวยพี่นี่เป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านเลย900จ้ะพี่จ๋า900นะคะ900 บาทนะคะ ต่อมานะคะพี่ เป็นหลวงพ่อเดิมพี่อันนี้จับกระเช้ามาจับกระเช้ามาสวยมากค่ะพี่ค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานมีรอยเหล็กจานนะพี่นะจับกระเช้าเงินมาสวยๆเลยหลวงพ่อเดิมนะคะพี่วัดหนองโพ900เท่านั้นค่ะพี่ค่ะ900รายการละ900พี่สามารถจับคู่ได้นะลดได้นัดลดให้นะจ๊ะพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่พิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่จ้ะจับกระเช้ามาเช่นกันนะคะพี่ใส่ห่วงขึ้นคอได้เลยนะคะพี่นี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ค่ะ900เช่นกันค่ะพี่ค่ะ900เช่นกันต่อมาเป็นจอบใหญ่นะคะพี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ จอบใหญ่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ จอบใหญ่นะคะพี่900 บาทนะคะพี่900 บาทนะคะพี่ จากรายการละ900ก็สามารถลดได้เช่นกันนะคะพี่ นี่จ้ะพี่เสือหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่หานี่เป็นเสือหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่ จานสวยๆเลยนะจ๊ะพี่นี่จานสวยๆเลยนะคะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่หานี่ค่ะ เป็นเสือนะคะเสือโหนะคะพี่เป็นเนื้อโลหะเก่าๆเลยค่ะพี่ แต่พี่นะสวยมากนะคะนี่จ้ะพี่900จ้ะพี่จ๋า900องค์นี้นะคะพี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่เผือกหรือเปล่าต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ถ้าผิดนะนี่จ้ะ เป็นยันแบบนี้ค่ะพี่ขานี่จ้ะ เก่ามากนะมองไม่เห็นเลยจ้ะพี่900เช่นกัน900เช่นกัน ต่อมาอันนี้เป็นพุทโธน้อยนะคะพี่คุณแม่ชีนะคะคุณแม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยนะคะพี่นี่สวยๆเลย900เช่นกันจ้ะพี่900นะจ๊ะ900เช่นกันรายการต่อมานะคะพี่รายการต่อมานะเป็นหลวงพ่อไปเหรียญกลมนะคะพี่แต่เหรียญนี้สวยมากนะคะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ขานี่ปี78นะคะ2478เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ้ะเหรียญนี้นะคะอยู่ที่900เช่นกันนะคะพี่900เช่นกัน ต่อมานะจ๊ะพี่รายการต่อมานะจ๊ะพี่ เป็นนี่จ้ะพี่ ทะเลไม่ขอดูก่อน ไม่ใช่จ้ะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่กระไหลทองตัวทอนะคะพี่ตัวทอนี่ตัวทอทอจุดนะคะพี่ ตัวทอจุดนะพี่นะเป็นกระไหลทองสวยๆองค์นี้ไม่ทราบว่าเจ้าของเดิมเขาแกะทองหรือแกะเงินออกอะพี่900นะคะพี่900นะจ๊ะ900ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋า เขี้ยวเสือ มี3ตัวนะพี่นี่เขี้ยวเสือมี1 3ตัวเสือหน้าแมวตัวที่1จานคอยาสวยๆตัวที่1ใต้ฐานเป็นแบบนี้ตัวที่1หน้าแมวสวยๆตัวที่1 900 บาทตัวที่1เน้นย้ำตัวที่1ตัวที่2ตัวที่2นะคะพี่ นี่ ขอฝอ ขอฝอก้นกลมๆเลยขอฝอนะคะพี่ก้นกลมๆเลยตัวที่2นะคะหน้าแมวเช่นกันขอฝอก้นกลมๆเลยหน้าแมวเช่นกัน จ้ะพี่ขอฝอก้นกลมๆหน้าแมวเช่นกันนะจ๊ะจ้ะ900ตัวที่2ตัวที่3ค่ะขอฝอนะคะพี่ขอฝอ นะพี่นะนี่ก้นกลมๆเลยดูที่ก้นได้นะจ๊ะพี่ก้นจะกลมๆตัวที่3ขอฝอตัวที่3นะคะพี่ขอฝอตัวที่3นะคะพี่จ้ะ900เช่นกันนะจ๊ะพี่ ต่อมานะคะพี่ เป็นขอฝอแกะเป็นปิดตานะคะพี่นี่ขอฝอแกะเป็นปิดตานะคะพี่นี่ แตกสวยๆเลยขอฝอแกะเป็นปิดตาสายใต้นะคะพี่ 1,600 บาท 1,600 บาท ตัวที่1องค์ที่1พูดผิดองค์ที่1มีองค์เดียวขอฝอองค์เดียวต่อมานี่เป็นลากพุทธซ้อนนะคะพี่อันนี้พูดได้ละ เป็นหลวงปู่ฝุ่นนะคะจับหลักนะคะจับเข่านะคะพี่ลากพุทธซ้อนหนุมานลากพุทธซ้อนหลวงปู่ฝุ่นลงทองมาสวยๆนะคะพี่นี่จ้ะ 1,600นะจ๊ะพี่เป็นไม้พุทธซ้อนนะคะพี่เป็นไม้มงคลนะคะพี่1,600สวยนะพี่นะอยู่ในวงเหรียญ10ประมาณนั้นเลยสวยมากลงทองมาสวยพี่ นี่หนุมานขอหนุมานหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่วัดสารกุลนะ1,600นะต่อมามาชมเหรียญเงินนะคะพี่เหรียญเงินหลวงปู่ทวดนะคะพี่ ลงยาสีส้มนะคะพี่ด้านหลังนะปี08นะจ๊ะพี่ ปี08นะจ๊ะพี่นี่ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่นะลงยาสีส้มนะปี08นะ2,200พี่ประกันนะจ๊ะเหรียญเงินประกันเหรียญเงินนะจ๊ะพี่ประกันเหรียญเงินให้นะจ๊ะ2,200นะจ๊ะต่อมาเป็นหลวงพ่อลุ่งนะคะพี่เหรียญนี้สวยมากนะคะพี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่ครูบาศรีวิชัยค่ะพูดผิดนะคะพี่ครูบานะคะพี่ครูบาศรีวิชัยเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยเป็นเหรียญเงินลงยาสีเขียวนะคะพี่สวยมากเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาสีเขียวนะพี่นะสวยมาก ครูบาศรีวิชัยนะคะพี่เหรียญนี้2,500นะจ๊ะ2,500นะจ๊ะแตกต่างกันนะจ๊ะพี่หลวงปู่ทวด2,200นะเหรียญนี้2,500ราคาสามารถลดได้นิดหน่อยนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้ะ ขอสอตัวโตนะพี่นะตัวโตมากเลยตัวโตกว่าวงเหรียญ10จับกระเช้ามาเลยนะคะพี่จับกระเช้ามาเลยนะคะพี่ 1,600 บาท 1,600 บาทเข้มขรึมเลยนะคะพี่ตัวเบ้อเร่อเลยนะพี่นะตัวโตนะ 1,600 บาทนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่เป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะพี่ขานี่พี่ถ้าจำไม่ผิดเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะพี่องค์นี้นะนี่จับกระเช้าเงินนะคะพี่เงินหนาเงินหนาๆแกะลายมาสวยๆนะพี่นะเงินหนาๆแกะลายมาสวยๆนะพี่นะองค์นี้นะพี่นะอยู่ที่ 2,500 จ้ะพี่ 2,500 จ้ะพี่ต่อมาเป็นเหรียญนี่ค่ะพี่ขาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่ขออภัยจริงๆพี่อันนี้นะไม่ทราบเกจิต้องขออภัยนะคะพี่ไม่มีคำเขียนบอกไม่มีสลักบอกอันนี้เป็นขอบนี้เป็นเงินหมดนะคะพี่แป๊บนึงนะคะตรงขอบนี้เป็นเงินนะคะพี่ขอบนี้จับขอบเงินนะคะพี่แต่พี่จ๋าจับขอบเงินนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขา 1,800 บาท 1,800 บาทเลี่ยมเปิดนะคะพี่ 1,800 บาทนะจะเป็นเหรียญเลี่ยมเปิด 1,800 บาทต่อมานะคะพี่หล่อตันนะคะพี่พระกิ่งหล่อตันนะคะพี่นี่หล่อตันสวยๆเลยนะคะพี่นี่มีรอยเหล็กจานนะคะพี่นี่รอยเหล็กจานสวยๆ 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทนะจ๊ะพี่ด้านข้างนะคะด้านหลังนะคะตรงนี้ 1,500 บาทนะจ๊ะพี่ 1,500 บาทนะตามด้วยนี่ค่ะพี่น่าจะเป็นบางขุนพรหมไหมพี่นะนี่เก่าแบบนี้แล้วเหลือเท่านี้เลยนะจ๊ะพี่องค์นี้นะคะพี่ขา 1,200 บาท 1,200 บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่ยังเหลืออีก1ชิ้นนะคะพี่เป็นเนื้องอนะคะพี่องค์ลอยหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นเนื้องอนะคะพี่ประกันเนื้องอนะคะพี่ใต้ฐานมีรอยเหล็กจานแบบนี้นะคะ 2,500 บาทจ้ะ 2,500 บาทจะเลี่ยมกันน้ำใส่กรอบสวยงามบอกนัดได้นะจัดให้นะจ๊ะ 2,500 บาทสำหรับ EP นี้นะต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่ขอให้กดติดตามเอาไว้นะคะพี่ค่ะเป็นกำลังใจให้แม่ค้ายามเย็นๆนะคะไม่ติดธุระอะไรจะมาไลฟ์สดทักทายกันนะคะพี่สำหรับ EP นี้นัดต้องขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ